สวัสดีค่ะทุกคน นี่นะคะ กาแฟค่ะ ช่วงบ่ายนะคะ ว่าจะออกไปข้างนอกสักหน่อย ฝนลงเทลงมาเลย อันนี้ทำความสะอาดบ้านเสร็จเรียบร้อยนะเมื่อเช้า กินข้าวเสร็จ แล้วก็ทำความทำความสะอาดกระจกหมดเลยนะ รอบบ้านนะ ความกระจกครัวนะ เมื่อวานทำในครัวนะ แต่ว่า Backofen เตาอบยังไม่ได้ขัดนะ เดี๋ยวว่าจะขัดพรุ่งนี้ เดี๋ยวว่างๆก่อน เพราะว่ามันเยอะเหลือเกิน มันมันใช้ตอนต้องใช้เวลา <laughs> ต้องทำสมาธิหน่อย อันนี้กระจกรอบบ้านทำเสร็จมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวยังมีอีก เดี๋ยวต้องลงไป Keller ไปเก็บ Keller ของมันต้องไปทำให้มันเข้าที่เข้าทาง เพราะว่ามันกระจัดกระจายเหลือเกิน เดี๋ยวเรามากินกาแฟกันก่อน วันนี้จะมาคุยเรื่องอันนี้นะคะ อ่า จะคุยเรื่อง <laughs> นึกไม่ออก จะคุยเรื่องว่า ถ้าเกิดว่าแฟนของคุณทุกท่านนะคะ เจ้าชู้ หรือว่านอกใจ หรือมีกิ๊กนะคะ ไม่ว่าจะกรณีใดก็แล้วแต่ จะทำอย่างไรให้เขาสยบอยู่กับเราให้ได้นะคะ หรือว่าให้แบบหันกลับมามองเรา กลับมาหลงไหลในตัวเราใช่ไหมคะ ก่อนอื่นเลย เราต้องดูแลตัวเองเราก่อนนะคะ ดูแลตัวเราเองเลย อันนี้ประสบการณ์ของตัวปูเองเลยนะ อันนี้ปูจะเล่าจากประสบการณ์ของปูล้วนๆเลยนะ แฟนปูเจ้าชู้นะคะ แฟนปูอะเจ้าชู้ แล้วคือปูทำยังไง ใช่ไหมคะ ปูไม่ได้เป็นคนสวยมาก แต่ปูเป็นคนน่ารักแล้วก็มีเสน่ห์ <laughs> อันนี้ชมตัวเองค่ะ คือเราต้องดูแลร่างกายของเรา ดูความพร้อมของเรา ดูผิวพรรณ หน้าตา ไม่ให้หม่นหมอง ไม่ให้เศร้า ไม่ให้โทรม คือเราต้องสวยตลอดเวลานะคะ บอกไว้เลยว่าเราต้องสวยแล้วก็สตรองตลอดเวลานะคะ แล้วก็ร่าเริง ไม่เครียด แล้วก็ไม่พูดถึงแต่เรื่องเดิมๆ ซ้ำๆ หรือว่ากระแนะกระแหน หรือว่าขุดแต่เรื่องเก่าๆเอามาทะเลาะกัน พูดถึงแต่เรื่องใหม่ๆที่มันสนุกสนาน แล้วก็ผ่านผ่านมันไป ลืมๆมันไป แต่ผู้หญิงคนเราทุกคนนะคะ คือมันจะเป็นช่วงเวลาที่แบบว่า ถ้าเกิดว่ามีเรื่องอะไรมานิดนึงนะ ผู้หญิงอะทุกคนจะต้องมีแบบความกระแนะกระแหนเนาะ แบบว่าเหน็บเหน็บแนมแนม เวลาพูดก็จะจิกจิกแนมแนม ปูก็คนหนึ่งก็เป็นคนหนึ่ง แต่ปูก็ปรับปรุงเปลี่ยนนิสัยนะ เออ คือปูฟังจากอาจารย์ท่านหนึ่งเขาสอนมาแล้วนะคะ แล้วปูก็เอามาปรับปรุงใช้กับตัวปูเอง คือแฟนปูอะเขาจะอ่อนกว่าปูใช่ไหมคะ ปูจะโตกว่าเขา อายุมากกว่าเขานั่นแหละ คือแฟนปูเขาก็จะเด็กกว่าอะไรเงี้ย แล้วคือเขาจะเป็นคนค่อนข้างขี้เล่น เออ แล้วมันจะชูนิดๆอะไรเงี้ย คือเขาผู้ชายทุกคนแหละก็จะชอบมองผู้หญิงสวยๆงามๆใช่ไหมคะ เออ ปูเองปูเห็นผู้ชายหล่อๆปูก็ชอบมอง เออ แต่ทีเนี้ยคือปูก็ ทำตัวเองให้สวย ดูแลสุขภาพ หุ่น ร่างกาย นะคะทำให้ดูแบบ fit firm ตลอดเวลาทำให้ผิวพรรณสวยตลอดเวลา ให้แบบเอออะไรอย่างเงี้ย คือเราไม่ได้สวยแต่เราสวยออกจากภายในสู่ภายนอกใช่ไหมคะ คือเคยมองเขาว่าเอ้ยผู้หญิงคนนี้น่ารักดูเธอไม่ไม่สวยแต่อยู่ด้วยแล้วอบอุ่น อยู่ด้วยแล้วสนุกอยู่ด้วยแล้วมีความสุขต้องทำแบบนี้ เออ แล้วทีเนี้ย อืม แฟนปูเจ้าชู้นะ แล้วเขาก็เหมือนว่าเขาหลงระเริงไปนะเขาหลงระเริงไป เออ แล้วทีนี้ปูก็ทำเหมือนว่า ปูไม่จิก ตอนแรกปูจิกปูตามใช่ไหมพอยิ่งจิกยิ่งตามอ่ะผู้ชายมันก็ยิ่งเบื่อมันน่ารำคาญว่าเฮ้ยมึงตรวจกูอีกแล้วเฮ้ยมึงตามกูอีกแล้วเฮ้ยมึงอะไรอีกแล้วแล้วพอวันหนึ่งปูเปลี่ยนปูเปลี่ยนนิสัยตัวปูเองปูไม่ตามไม่จิกไม่เขียนไม่อะไร กลับเป็นได้ผลดีมากเลยอ่ะเขาหันเขาหันกลับมาตามเรา มาจิกเรามาโทรถามเราเออคือมันจากที่เราอ่ะเคยจิกเขาตามเขาใช่ไหมคะจิกเขาตามเขาเขาก็ยังคิดละเฮ้ยยังไงผู้หญิงคนนี้มันมันรักกู ยังไงมันก็ต้องแบบคือเป็นของตายอะไรเงี้ยมันก็จะคิดว่าเราเนี่ยเป็นของตายอะไรเงี้ยพอวันหนึ่งเราหายไปเราไม่จิกไม่ตามเขาใช่ไหมเขาจะรู้สึกแปลกใจว่าเฮ้ยอยู่ๆดีๆมันก็หายไปมันไม่จิกมันไม่ตามเฮ้ยมันปล่อยเว้ยหรือว่ามันทำใจได้แล้ววะป่ากูทำใจไม่ได้หรอกแต่ว่ากูเปลี่ยนปรุงใหม่ปรับปรุงลองเอาวิธีนี้มาใช้ดูตอนแรกปูก็ไม่เชื่อหรอกนะว่ามันจะได้ผลแต่มันได้ผลค่ะเป็นเพื่อนทุกคนมันได้ผลบอกเลยคือผู้ชายทุกคนไม่ชอบไม่ชอบผู้หญิงที่จิกขี้บ่นขี้ตามหรือว่าขี้ตรวจอะไรเงี้ยแล้วยิ่งโทรศัพท์กระเป๋าสตางค์เนี่ยนะฝรั่งเป็นอะไรที่แบบว่าถือมากเขาจะไม่ตรวจไม่ดูไม่นี่กันปูนะแล้วปูก็ปรับปรุงปูตรวจปูอะไรนะแต่ว่าปูจะแอบทำนะเขาจะไม่รู้ปูจะเป็นคนที่แอบทำแบบเรียบแนบเนียนมากเออ และทีนี้ปูก็ ไม่ตามใช่ไหมคะเขาก็หันมาตามเรา มาจิกมาเขียนโทรหาโทรถามเราเธอที่รักเธออยู่ไหนเธอทำอะไรอ่ะ ทีนี้ เขียนถามถึงตลอดเลยว่าเออปูอยู่ไหนเธอทำอะไรนู่นนี่นั่น จากเป็นว่าที่เราอ่ะโทรหาเขาบ่อยๆใช่ไหมคะเขากลับโทรหาเราบ่อยมากขึ้นเดี๋ยวปรับนะปรับแสงก่อนนะคะแสงมันสว่างไปอ่ะนี่ใช้ได้ละ จากที่เราอ่ะโทรหาเขาใช่ไหมคะทีเนี้ยกลายเป็นว่าเขาโทรหาเราสามเวลาต่อวันสี่เวลาต่อวันก่อนนอนแม้จะเข้านอนคือเช็คตลอดอะไรเงี้ยเช็คตลอดว่าเอ้ยเธอทำอะไรอยู่ที่ไหนอยู่ใครหรือเปล่าอะไรเงี้ย จากเป็นจากสถานการณ์ตอนนั้นอะเราเป็นคนทำกับเขาใช่ไหมคะแต่อันเนี้ยเขากลับมาทำกับเราเฮ้ยมันได้ผลจริงๆนะคะทุกคนลองเอาไปใช้ดูแล้วปูกับแฟนอะห่างกันนะห่างกันก็หลายปีนะ ห้าหกปีอะเออเพราะแฟนปูจะเด็กกว่าปูแล้วปูก็จะโตกว่าเขาอะไรเงี้ยใช่ไหมคะเพราะว่าเขาก็ยังแบบอยู่ในช่วงวัยรุ่นของเขาแต่คือปูอะผ่านประสบการณ์ มาเยอะแล้วคือประสบการณ์การมีแฟนคือประสบการณ์คือเหมือนว่าเราเราโตกว่าความคิดเราก็จะเป็นผู้ใหญ่กว่าอะไรเงี้ยอืม แล้ว มันได้ผลนะ จริงๆเลยจะบอกให้ แล้วทุกวันเนี้ย ทุกวันเนี้ยจากที่ว่าปูอ่ะจะเป็นคนตามแฟนใช่ไหมเพราะว่าเขาเขาเด็กกว่าเราก็กลัวว่าเขาจะไปจากเราใช่ไหมปูอ่ะ จากที่ปูตามเขานะทุกวันเนี้ยเขาตามปูนะเออเขาตามปูนะปูไม่ได้สวยนะแต่ปูเป็นคนที่ตัวดำเล็กๆไม่ได้สวยแต่เป็นคนที่แบบว่ามองแล้วไม่เบื่อ <laughs> ยอตัวเอง <laughs> ยอตัวเองก็ได้ด้วยเออแล้วร่างกายร่างกายผิวพรรณนะคะใบหน้ารูปทรงทรงผมทรงผมอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็สำคัญนะไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าแฟนรักแล้วจะปล่อยตัวเป็นปลาร้าไปเลยก็ไม่ได้นะคุณก็จะต้องทำตัวให้สวยด้วยทำตัวให้สวยทำตัวให้เก่งสตรองนะคะคือร่างกายเนี่ยก็ต้อง fit firm นะไม่ใช่ว่ากินปล่อยเพะอ้วนเลยอันนี้ก็ไม่ได้นะอันนี้เราก็ต้องสวยมันไม่ใช่ว่าเพื่อเขาหรอกมันก็เพื่อตัวตัวเราเองด้วยคือพอเรารูปร่างเราสวยหุ่นเราดีเราใส่เสื้อผ้าอะไรเราก็สวยใช่ไหมคะเวลาเราออกไปมองข้างนอกเนี้ยเวลามันก็จะเป็นที่สะดุดตาของ มันก็จะเป็นที่สะดุดตาของใครๆหลายๆคนว่าคืออันของหนุ่มๆว่างั้นเถอะเอออะไรเงี้ยคือ เฮ้ยผู้หญิงคนนี้สวยน่ารักหุ่นดีดูสปอร์ตอ่าเขาเรียกดูสุขภาพร่างกายแข็งแรงดูแบบ ทั้งหมดทั้งมวลแล้วอะค่ะมันก็ขึ้นอยู่ที่ตัวเราด้วยนะคะอืมจากที่ว่าแฟนปูอะเจ้าชู้มากนะเอออันนี้ก็พูดย้ำหลายทีเลย จนตอนเนี้ยไม่เลยเขาไม่เจ้าชู้เลยเออจนเขาอะทุกวันเนี้ยตามปูเลยนะไม่ได้คือปูก็ไม่ได้อะไรหรอกคือหนึ่งมันอยู่ที่ตัวเรา ปากปากของเราแล้วก็อยู่ที่ตัวเราแล้วก็นิสัยของเราถ้าเรายิ่งไปแม่ แม่ใส่เขาอย่างเงี้ยนะเขาก็ยิ่งเตลิดถ้าเรายิ่งเป็น คือทำตัวเป็นแมวเหมียวน่ารักอะไรอย่างเงี้ยไม่ตามไม่จิกเขาใช่ไหมคะทำตัวน่ารักอยู่ตลอดเวลาหรือว่าทำตัวไม่เบื่ออะไรเงี้ยเวลาเขาอยู่กับเราเขาก็ไม่เบื่อเออแล้วก็หนึ่งเสน่ห์ปลายจวักสองเอาใจเขาหนึ่งการเอาใจเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าดีมากเลยเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นผู้หญิงไทยทุกคนน่ะมีอยู่แล้วเรื่องแบบว่าจริตจักร้านเสน่ห์กับสามีอะไรเงี้ยใช่ไหมคะอันเนี้ย สำคัญมากคือต้องพูดออดอ้อนพูดให้เป็นอยู่ให้เป็นออดอ้อนให้เป็นนู่นนี่นั่นและเขาก็จะรักจะหลงเราอันเนี้ยบอกไว้เลยแล้วสาม เรื่องบนเตียงก็เกี่ยวนะคะเรื่องบนเตียงเราต้องดูด้วยว่าคนรักของเราอ่ะชอบแบบไหน อืมชอบแบบผาดโผนหรือชอบแบบธรรมดาหรือชอบแบบอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เราก็ต้องเรียนรู้กันอันนี้มันอันนี้ก็เรื่องใหญ่นะเรื่องบนเตียงอันนี้ก็เรื่องใหญ่นะเพราะว่าหลายคนนะเลิกกันเพราะเรื่องบนเตียงก็มีอีกคนชอบแบบนี้อีกคนชอบแบบนี้แต่ไม่คุยกันแต่ไม่เปิดเผยเรื่องนี้กันอะไรเงี้ยแต่ของปูกับแฟนเปิดเผยกันนะเพราะปูชอบแบบนี้เขาชอบแบบนี้อะไรเงี้ยแต่เผอิญปูกับแฟนปูอ่ะชอบอะไรที่มันเหมือนเหมือนกันเออนู่นนี่นั่นคือเขาเขาก็ชอบมันเหมือนกันแต่ว่าเขาก็แต่แล้วเขาก็จะ คือเรื่องผู้หญิงเขาก็ชอบมองเจ้าชู้แซวอะไรเป็นธรรมดาก็จะมีคุยแบบกิ๊กกักกิ๊กกักอะไรประมาณเนี้ยเออแต่ปูก็จะมีวิธีปราบ ปราบคนอย่างเขาอะวิธีของปูจนทุกวันเนี่ยก็ไม่นี่แหละก็แมวเหมียวอืมอันนี้ประสบการณ์ของปูเลยนะประสบการณ์ของปูล้วนๆเลยอืม ส่วนแฟนคนก่อนๆใช่ไหมคะแฟนคนก่อนๆปูมีปูเจอมาหลายแบบนะเจอแบบซื่อซื่อก็แบบซื่อไปซื่อเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็ซื่อไปอันนั้นก็คือมันก็ไม่ใช่แนวทางของปูมันคืออะไรก็แบบบางคนเขาก็ติดเกินไปอ่ะแล้วก็เจอแบบติดเลยติดแบบติดมากอะไรอย่างเงี้ยเอออยู่แต่อยู่แต่กับบ้านไม่ออกไปไหนอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่ากับคนเนี้ยคนล่าสุดนะกับแฟนปูคนเนี้ยเออเขาชอบเหมือนปูชอบเดินป่าเดินเขาชอบธรรมชาติชอบย่างปิ้งย่างไม่ชอบไม่ค่อยชอบไม่ค่อยชอบสถานที่บันเทิงไปได้แต่ว่าก็ไปได้บาร์บาร์ดื่มอะไรเงี้ยอ่าไปร้านอาหารอะไรเงี้ยแต่ถ้าไปเทคอะไรเงี้ยก็จะแล้วแต่มีโอกาสจริงๆว่าจะได้ไปอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมนะคะอันนี้จะมาคุยกันเมาท์มอยเฉยๆช่วงระหว่างกินกาแฟรอฝนหยุดตกว่าจะออกไปข้างนอกอันนี้ก็เลยมาคุยให้ฟังว่าประสบการณ์ประสบการณ์ของการมีแฟนเจ้าชู้ว่าเราจะทำตัวยังไงให้มันถูกนะคะเพราะว่าผู้ชายหลายคนไม่ชอบให้ผู้หญิงไปจิกกัดเราค้นได้ดูได้นะคะเช็คได้นะแต่ว่าเราต้องเช็คอย่างแบบเนียนๆนะเออเพราะปูอะแฟนปูไม่เคยจับได้นะว่าปูอะเช็คกระเป๋าสตางค์เขาหรือว่าโทรศัพท์เขาอะไรเงี้ยเขาไม่เคยจับได้เลยหรือข้าวของของเขาว่าแต่ยังไงก็แล้วแต่นะคะคือก็เอามันอยู่ที่ตัวเราด้วยว่าเราจะทำอย่างไรปรับปรุงตัวยังไงทำยังไงให้เขาหันกลับมาสนใจเราปูก็ศึกษาวิธีหลายอย่างจนทุกวันเนี้ยชนะและปูชนะเขานะจนทุกวันนี้เขาตามปูนะปูไม่ได้ตามเขานะโอเคนะคะคลิปนี้ฝากไว้สั้นๆนะคะว่าใครมีแฟนเจ้าชู้เหมือนปูบ้างแล้วพี่ๆทุกคนมีวิธีปราบแฟนอย่างไรมีวิธีกำจัดมีวิธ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 ีต่อสู้รับมือกับคนกับแฟนเจ้าชู้ของของของทุกคนอะอย่างไรคือของปูทำของปูแบบนี้เออมาแชร์ประสบการณ์กันได้นะคะบ๊ายบายค่ะคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะนี่บ๊ายบาย